ท่านที่ เข้ามานะฮะ ระหว่างท่านที่เข้ามาโอเค แนะนำตัวนะผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ฮะเป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชฮะ เป็นหมอสูฮะดูแลสุขภาพสตรีนะครับ มีบุตรยากปวดท้องน้อยเป็นถุงน้ำที่รังไข่เป็นก้อนที่มดลูกเป็นต้นนะครับก็จะมาคุยนะใน ตอบคำถามเรื่องของสุขภาพสตรีนะครับแต่ก่อนที่จะคุยนะก่อนที่จะคุย มีเรื่องจะมาเล่าสู่กันฟังนะคือประเด็นที่ว่าเฮ้ยตัดมดลูกไปแล้วเนี่ยทำไมยังปวดท้องอยู่นะครับ เคยคุยประเด็นนี้ไปนะฮะ3เหตุผลใหญ่ๆนะ3เหตุผลใหญ่ๆอันที่1ฮะอาการที่ทำให้เราปวดท้องน้อยนั้นไม่ได้เกี่ยวกับมดลูกฮะ ย้ำนะฮะ อาการที่ปวดท้องน้อยนั้นไม่ได้เกี่ยวกับมดลูกคือคนที่เป็น มีอาการปวดท้องน้อยเนี่ยปวดได้จากหลายระบบนะฮะแน่นอนอะระบบการเจริญพันธุ์ก็คือมดลูกปีกมดลูกรังไข่โอเคอันนั้นก็ โรคหลายๆโรคนะฮะอยู่ในนั้น แต่ว่าเป็นแค่ระบบเดียวเท่านั้นฮะ คนไข้อาจจะมีปัญหาจากเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะก็ได้กระเพาะปัสสาวะมีปัญหานะครับท่อไตมีปัญหานะบางคนมีภาวะลำไส้ที่ผิดปกติระบบทางเดินอาหารนะที่เราเจอเยอะๆก็เรื่องของ IBS นะ Irritable Bowel Syndrome นะครับ บางคนมีปัญหาเรื่องของมีเส้นเลือดขอดในอุ้งเชิงกรานนะ เป็นได้ นะบางคนปวดท้องน้อยจากเรื่องของกล้ามเนื้อไม่ได้เกี่ยวกับที่ตัวมดลูกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเหตุผลที่หนึ่งนะครับว่า เราปวดจากสาเหตุอื่นนะแต่เรายังไม่ได้วิเคราะห์สาเหตุนั้นๆบังเอิญไปเจอรอยโรคที่มดลูกเช่นเป็น เนื้องอกที่มดลูก ซึ่งพบได้บ่อยเลยนะเนื้องอกที่มดลูกพบได้ประมาณ 50-80% ของผู้หญิงเนี่ย เราก็บอกเฮ้ยอันนี้แหละน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราปวดท้องน้อยแล้วก็ตัดมดลูกไปปุ๊บ ไม่หายนะครับนะ อันที่สองฮะ อันที่สองคือมีรอยโรคเกี่ยวกับเรื่องของระบบ สืบพันธุ์นี่แหละนะครับนะแต่ว่าตอนที่ผ่าตัดไปแล้วเอาออกไม่ได้หมด นะเอาออกได้ไม่หมด คือก็มีหลายแบบเนาะคือแบบตัวโรคเป็นเยอะเอาออกได้ไม่หมดเพราะฉะนั้นตัดมดลูกไปแล้วเอาเลาะอย่างอื่นออกก็อาการดีขึ้นบ้าง แต่ไม่ทั้งหมดเป็นได้โดยเฉพาะโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะครับ อันนี้เป็นได้ อันที่สามนะฮะคือเกิดภาวะแทรกซ้อนเกิด ผลที่ตามมาจากการตัดมดลูกละกันใช้คำนี้ เช่นมีพังผืดที่เกิดอยู่ในอุ้งเชิงกราน ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนี่คือ3เหตุผลหลักๆเนาะที่ตัดมดลูกไปแล้ว เรายังมีอาการปวดท้องน้อยอยู่นะครับ สิ่งที่สำคัญคือ อันที่2กับอันที่3เนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจให้เกิดหรอกแต่ว่าเป็นผลที่ตามมาเราตั้งใจทำดีอย่างเต็มที่แล้วแต่ว่าบางคนรอยโรคแบบเยอะมากๆเลย ยังไงก็เอาออกได้ไม่หมดนะครับประเด็นคืออันที่1นี่แหละฮะ คือวินิจฉัยว่าเป็นโรคจากระบบทางเดิน ระบบสืบพันธุ์เป็นโรคจากมดลูกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ แล้วก็ตัดมดลูกไป ซึ่งการตัดมดลูกนั้นนะฮะก็เกิด ภาวะแทรกซ้อนตามมาได้เยอะแน่นอนฮะเป็นพังผืดจุกในอุ้งเชิงกรานก็เรื่องหนึ่งบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะไอจามปัสสาวะเล็ดเป็นต้น บางคนอาจจะมีภาวะอุ้งเชิงกรานหย่อนในอนาคตอันไกลเป็นต้นเพราะนั้น ใครจะตัดมดลูกเช็คดีๆฮะ ว่าสาเหตุที่ทำให้เรามีอาการนั้นๆนะครับนะเป็นจากมดลูกจริงๆนะครับนะก็เล่าสู่กันฟังนะครับนะ โอเค ท่านใดนะฮะเพิ่งเจอกันครั้งแรกฝากกดติดตามกันด้วยนะกดติดตามตรงนี้นะฮะนะใน TikTok นะ รบกวนนะฮะใน TikTok กดติดตามกันหน่อยนะเป้าหมายของปีนี้คือ 300,000 follower ฮะ ซึ่งจะถึงหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนะ ก็อยากให้ถึงนะฮะ นะ เวลาทำคลิปนะครับจะได้คนดูจะได้เห็นกันเยอะๆนะ นี่ครับเปิด TikTok ตรงนี้ก่อนเนาะ ชึบ ชึบไลฟ์นะฮะเปิดมาทางนี้จะได้เห็นคำถามชัดๆนะฮะไม่ใช่อะไร โอเคมีคนถามว่าเป็น PCOS หายไหมคือไม่หายฮะเราใช้คำว่าอาการดีขึ้นแล้วกัน จะหายได้เนี่ยณปัจจุบันเราเชื่อว่าเขาหายเองฮะจากอายุที่เยอะขึ้น นะครับนะจากอายุที่เยอะขึ้น โอเค ถ้าเป็น PCOS ตรวจได้จากการทำอัลตราซาวด์ไหมคืออย่างนี้การวินิจฉัย PCOS เนี่ยนะครับเอา 2 ใน 3 ข้อนะฮะการอัลตราซาวด์เป็นหนึ่งใน เกณฑ์การวินิจฉัย นะฮะแต่ว่าต้องดูข้ออื่นด้วยดูเรื่องของอาการด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการเรื่องของประจำเดือนผิดปกติมาน้อยหรือไม่มามาน้อยคือน้อยกว่า8 ครั้งต่อปี นะไม่มาเลยก็ตาม นะครับหรือว่ามีภาวะหน้ามันสิวขึ้นขนดกมีลักษณะฮอร์โมนเพศชายที่เพิ่มมากขึ้นครับ หรืออัลตราซาวด์ผิดปกติฮะเจอลักษณะถุงน้ำที่รังไข่เยอะๆนะถุงน้ำหลายใบที่รังไข่ เพราะฉะนั้นอัลตราซาวด์อย่างเดียวไม่สามารถวินิจฉัย โรค PCOS ได้นะครับ คุณหมอคะเดือนนี้ไข่สุกก่อน4 วันปกติไหมก็เป็นไปได้ฮะเป็นไปได้เลยนะครับเรื่องปกติ เลื่อมๆได้นะเลื่อมๆได้ ตัดเข้าโฆษณาฮะตัดเข้าโฆษณา ท่านใด นะท่านใด ยังไม่เคยกดติดตามกันมาก่อนฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ท่านใดกดติดตามแล้วนะฝากกดหัวใจนะให้ถึง 10,000 ดวงนะฮะเย้ 10,000 ดวงไปเลยนะฮะ10,000 ดวงไปเลยนะครับ10,000 ดวงไปเลยครับ พี่เรไรขอบคุณนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ 10,000 ดวงไปเลย โอเค ยาปรับฮอร์โมนหมดประจำเดือนมาปกติไหมครับโอ้โหอันนี้บอกไม่ได้เหตุผลอย่างนี้ฮะเพราะว่าหมอไม่รู้ว่า เราเนี่ยกินยาปรับฮอร์โมนเพราะอะไร ไม่รู้เพราะว่าประจำเดือนผิดปกติก่อนหน้านี้ มีภาวะวัยทองนะฮะประจำเดือนผิดปกติก่อนหน้านี้เป็นจาก PCOS หรือเปล่า หรือว่าเป็นภาวะร่างกายหยุดทำงาน นะฮะเป็นต้นนะฮะเป็นต้นครับ คุณหมออยู่โรงพยาบาลอะไรโอ้บอกไม่ได้ฮะเดี๋ยวโดนพรบโฆษณาสถานพยาบาล บอกไม่ได้บอกไม่ได้จริงๆไม่ได้หยิ่งอะไรนะฮะแต่บอกไม่ได้เพราะเป็นกฎนะครับนะ ตอนนี้ปวดท้องเมนมากทรมานสุดๆต้องทำอย่างไรบ้างถึงจะหายนะฮะ ต้อง ดูฮะว่าเป็นจากอะไร โรคที่ทำให้ปวดประจำเดือนมีเยอะมาก มีเยอะมาก แล้วก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้พูดตั้งแต่ตอนต้นมาแล้วบางทีการตัดมดลูกไม่ใช่คำตอบ ต้องดูละเอียดกว่านั้นนะ เลือดออกที่รกตอน20วิเกิดจากอะไรบ้างโอ้อันนี้ตอบยาก นะครับนะ บางทีเขาออกเองโดยที่เราไม่ทราบสาเหตุเลยก็ได้นะครับนะมีภาวะโรครอบตัวก่อนกำหนดก็มีเหมือนกัน บางคนมีภาวะความดันโลหิตสูงก็สามารถเกิดขึ้นได้ สาเหตุเยอะฮะสาเหตุเยอะ แล้วก็ที่สำคัญแล้วกันเพื่อ เพื่อให้วางแผนในการรักษาคือก็คงต้อง ติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่อง คือปริมาณเลือดที่ออกใต้รกเนี่ยก็จะ อาจจะส่งผลกับการเจริญเติบโตของตัวน้องนะครับนะคือถ้าออกปริมาณมากเนี่ยมีปัญหา นะครับแต่ถ้าออกปริมาณไม่เยอะแล้วเลือดหยุดเองได้ ครับ เนาะ ก็ observe ต่อฮะ ติดตามต่อครับ มีคนถามว่า เป็นไปได้ไหมที่สามารถเตรียมความพร้อมในการผ่าตัดและปรึกษาออนไลน์ แล้วไปโรงพยาบาลผ่าตัดทีเดียว หมอคิดว่าแล้วแต่ระบบโรงพยาบาล นะฮะ แต่ส่วนตัวนะ คิดว่าไม่ได้ฮะ ตรวจคนไข้ต้องตรวจเองครับต้องตรวจเอง จะแบบคุยกันออนไลน์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดูแล้วมาผ่าเลยเนี่ย ไม่รู้นะหมอคิดว่าเราเตรียมคนไข้ได้ไม่ดีพอ นะครับ ต้องตรวจเอง ครับ ท่อนำไข่บวมมีซีสต์พังผืดสามารถผ่าตัดเปิดหน้าท้องก่อนไปใส่ตัวอ่อนได้ไหมคะต้องพักกี่เดือน คืออันนี้ถ้าผ่าตัดเปิดหน้าท้องก็คงผ่าได้ฮะแต่หมอคิดว่าถ้าทำนะ แล้วแบบฟื้นตัวเร็วนะก็ผ่าตัดเป็นผ่าตัดผ่านกล้องครับ น่าจะดีกว่าครับผ่าตัดเปิดหน้าท้องก็กว่าจะฟื้นตัวนะฮะ นะครับก็ ใช้เวลานานกว่าผ่าตัดเปิดหน้าท้อง เอ้ยใช้เวลาส่องกล้องอ่ะใช้เวลาในการพักฟื้นน้อยกว่าผ่าตัดเปิดหน้าท้องแน่นอนนะครับ ช่วยแนะนำวิตามินที่ทำให้นอนหลับสนิทหน่อยค่ะช่วงนี้ตื่นมาเองตอนตี 3ของทุกคืนเลย ใจหมอนะฮะต้อง วินิจฉัยให้ถูกต้องก่อน นะต้องวินิจฉัยให้ถูกต้องก่อนว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราตื่นมาตอนตี 3ซึ่งมีหลายโรคอันจริงๆมีหลายโรคนะ หนังสือไม่อยู่แถวนี้นะฮะผู้หญิงเนี่ยมีภาวะตื่นกลางคืนได้จากหลายสาเหตุ ครับ นอนหลับไม่ดีได้จากโหหลายโรคเลยซึ่ง อันนี้เคยพูดไปแล้วนะฮะว่าคุณหมอที่ดูเรื่องของการนอนหลับ มีคุณหมอหลายระบบฮะช่วยดู ไม่ว่าจะเป็นหมอหูคอจมูกเนาะหมอโรคปอดนะครับหมอระบบประสาทจิตแพทย์ร่วมกันดูหมด นะครับเพราะฉะนั้น อยากจะเน้นย้ำว่า จะกินอะไร เนี่ย ต้องรู้ก่อนว่าเราผิดปกติอะไรฮะนะถึงจะรู้ได้ว่าเราจะต้องทำการดูแลรักษาอย่างไรนะครับนะ โอเค ตัดเข้าโฆษณาท่านใดยังไม่เคยเจอกันนะฮะ ฝากกดติดตามกันหน่อยนะฮะฝากกดติดตามกันหน่อยนะฮะกดติดตามนะสำหรับท่านที่ดูกันครั้งแรกนะแล้วก็ฝากกดหัวใจฮะให้ถึง 10,000 ดวงไปเลยอึ๊บนะฮะ ให้ถึง 10,000 ดวงไปเลยนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านนะที่กดติดตามกันด้วยนะฮะ โอเค ลูกแต่ตัดท่อนำไข่มีลูกได้ไหม ก็มีด้วยวิธี สามารถทำได้นะ โอเคสวัสดีค่ะ คุณน้องชายของสามีมีกลิ่นทำให้ แบบนี้ ไม่ทำให้น้องสาวเรามีกลิ่นคืออ๋อของแฟนมีกลิ่นใช่ไหมและของเราจะเป็นยังไงอ่ะ อันนี้หมอไม่เคยมีข้อมูลเหมือนกันนะครับ แต่ก็ โอ้เป็นคำถามที่ดีนะเอาไม่เคย ถูกถามคำถามนี้ฮะว่ากลิ่น ของน้องชายฝ่ายชาย จะทำให้ของฝ่ายหญิงมีกลิ่นหรือเปล่าเดี๋ยวขอโน้ตไว้นะฮะ เนาะขออนุญาตโน้ตไว้ขออนุญาตโน้ตไว้ ครับ สวัสดีค่ะมีเนื้องอก 3.4 เซนประจำเดือนมามากจนเวียนหัวอาเจียนมากคุณหมอให้ตัดมดลูกแบบเปิดไม่อยากเลยมีวิธีการรักษาแบบอื่นไหม คือต้องประเมินดูแหละนะครับนะว่าเนื้องอกที่มดลูก 4.3 เซนนั้นเนี่ย เขาเป็นชนิดไหนตำแหน่งอยู่ที่ไหน นะครับหมอจะพูดเสมอเลยว่า เราเป็นเนื้องอกที่มดลูกต้องถาม3อันนะตจขตำแหน่งจำนวนขนาด ตำแหน่งจำนวนขนาดครับ 4.3 เซนอย่างเดียวเนี่ยไม่พอต้องดูด้วยว่าอยู่ตำแหน่งไหนนะครับคนบางคนเป็นตำแหน่งที่อยู่ในโพรงมดลูกไม่ต้องตัดมดลูกก็ได้ฮะนะหรือว่าอยู่ในเนื้อมดลูกไม่ต้องตัดก็ได้นะเราจะทำใช้ไมโครเวฟจี้นะฮะ ใช้ ไฮฟูทำก็ทำได้แต่ว่ามันต้องประเมินนะเอางี้คือสุดท้ายเนี่ยต้องประเมิน แต่จะบอกว่า option ทางเลือกก่อนที่จะไปถึงตัดมดลูกมีเยอะมาก มีเยอะมาก หนูเป็น PCOS และเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ตอนนี้รักษาด้วยฉีดยาทุก1เดือนแต่ปวดท้องทั้งเดือนครับ ก็อาจต้องไป ประเมินแหละนะฮะว่า เราตอบสนองกับการรักษาดีมากน้อยขนาดบางทีนะก็อย่างเงี้ยบอกฉีดยาเนี่ยก็ยังอาการไม่ดีขึ้นเลยนะ แต่ก็ต้องดูอีกนะว่าเราเพิ่งฉีดยาหรือเปล่าบางทีตัวยายังไม่ออกฤทธิ์เลยนะครับ อาจารย์ครับผู้ป่วยมะเร็งสามารถบริจาคเลือดได้ไหมโอ้ เอาจริงฮะไม่มีข้อมูล หมอ ก็น่าสนใจนะฮะต้องไปถาม คลังเลือดหมอคิดว่า คือ แหมไม่มีข้อมูลอะนะครับทุกอย่างเราก็เกิดจากการคิดเองหมด แล้วพอ บอกข้อมูลที่เกิดจากการคิดเองไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องแม่นยำนะเอาไปเป็น reference ไม่ได้เอาไปอ้างอิงไม่ได้เพราะนั้น อาจจะต้องไปดูในแนวทางปฏิบัติของธนาคารเลือดอีกครั้งหนึ่งซึ่งหมอไม่ได้ดูธนาคารเลือดมานานแล้วนะฮะนะ สมมติผ่าคลอดมา1ปีบังเอิญท้องขึ้นมาอันตรายไหมกลัวมากประจำเดือนยังไม่มา เมื่อเทียบกับ คืองี้ ในคนที่ตั้งครรภ์สั้นเกินไปแล้วกันภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า short interval นะคือน้อยกว่า18เดือนเนี่ยตั้งแต่คลอด คนก่อนหน้านั้นจนถึงตั้งครรภ์ครั้งใหม่เนี่ย ก็จะเพิ่มโอกาสหลายอย่างนะเช่นเพิ่มโอกาสการคลอดก่อนกำหนดนะเพิ่มโอกาสการแท้งบุตรนะครับนะผ่าตัดคลอดอาจจะเพิ่มโอกาสการ มดลูกนะยังมีปัญหาอยู่เช่นมดลูกแตกเป็นต้นเพราะฉะนั้น ดีที่สุดฮะประจำเดือนยังไม่มาก็ไปเช็คนะครับนะว่าตั้งครรภ์หรือเปล่านะครับ ตัดเนื้องอกมดลูก10เซนมีน้ำนมเกิดจากสาเหตุอะไรโอ้โห อันนี้ก็ยากแล้ว หมอพูดสาเหตุของน้ำนมก่อนละกันนะฮะน้ำนมเนี่ยเกิดได้จาก หลั่งออกมาได้จากหลายสาเหตุนะฮะ คือจะมีน้ำนมเนี่ยเกิดจากฮอร์โมนโปรแลคตินสูงขึ้นนะครับสาเหตุที่ทำให้โปรแลคตินสูงขึ้นมีหลายอันฮะมีจากต่อมในสมองฮะมีจากยาที่กินเข้าไปนะครับ หรือบางคนเป็นจาก physiology ก็ได้คือแบบอยู่ดีออกก็มีบ้างเหมือนกัน นะครับนะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการตัดมดลูกเลย นะครับนะ แต่แน่นอนฮะกลับมาตรงที่ว่าการที่ประจำเดือนออกมาไม่ใช่ประจำเดือนการที่น้ำนมออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ปกติ ก็ต้องมาตรวจคุยกับคุณหมอหน่อยนะฮะว่าหาสาเหตุเนาะที่น้ำนมมาเนี่ยนะครับอยู่ เป็นจากสาเหตุอะไรนะโอเค ผ่าตัดหัวใจมาสามารถท้องได้ไหมในอนาคตขึ้นอยู่กับผ่าตัดหัวใจชนิด โรคหัวใจหลายๆโรคสามารถตั้งครรภ์ได้แต่ต้องประเมินก่อนนะครับว่าเป็นโรคไหนเป็นภาวะไหนนะครับ ประจำเดือนมาไม่ตรงเลยพักผ่อนเพียงพอกินอาหารดีทุกอย่าง ปรับยังไงดีคะโอ้คุณสุนิสาถามคำถามดีมาก เหมือนเดิมฮะต้องไปหาสาเหตุว่าเมนไม่มาเป็นจากอะไรนะ ฮอร์โมนที่ทำให้เมนไม่มาเยอะนะไทรอยด์ผิดปกติก็ประจำเดือนผิดปกติโปรตีนผิดปกติประจำเดือนก็ผิดปกติแน่นอน PCOS ก็เป็นเหมือนกันนะครับบางคนอาจจะเข้าใกล้วัยหมดฤดูแล้วฮอร์โมน FSH ผิดปกติก็เมนก็ผิดปกติได้เพราะนั้น ต้องดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะฮะนะคุณสุนิสาต้องดูเลยครับ ผนังหัวใจรั่ว เหมือนกันฮะคือต้องดูว่าซ่อมเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้กินยาอะไรอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อประเมินความพร้อมก่อนที่จะตั้งครรภ์นะครับซึ่งสามารถประเมินได้นะสามารถประเมินได้ คุณหมอครับผู้หญิงวัยใกล้หมดประจำเดือนมีโอกาสท้องมากน้อยขนาดไหน โอกาสน้อยมาก น้อยมากน้อยมากน้อยมาก แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ไม่มีฮะ เนาะหมอเนี่ยเคยเจอคนไข้อายุ49ปีนะท้องเอง นะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการคุมกำเนิดในวัยใกล้หมดฤดูฮะส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้ตัวโปรเจสติน ว่าค่อนข้างปลอดภัยเมื่อเทียบกับ การคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนรวมนะครับ โอเคคุณหมออยู่โรงพยาบาลไหนคะอยากไปรักษาบอกไม่ได้ฮะเดี๋ยวโดนพรบโฆษณาอันนี้พูดจริงนะ โอ้ยหน้าผากแบบย่นมากเลยไม่น่าหรอมีคนเตือนตลอด ว่าให้ฉีด สารพิษใส่ หน้าผากได้แล้วนะฮะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับพอหอมปากหอมคอทำซ่อมของหลายๆวันที่ผ่านมานะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะท่านใดมีคำถามพิมพ์มาใน inbox ได้นะหมอจะทำเป็นวิดีโอคลิปตอบให้นะครับ แล้วก็ ท่านใดที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะฮะท่านใดที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกสามารถไปดูคลิปเดิมๆได้นะฮะหมอคิดว่าคลิปเดิมๆก็จะมีความรู้อยู่พอสมควร นะครับโอเคและไงพบกันอีกที วันพรุ่งนี้การแพทย์8นาทีเพราะความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณสวัสดีครับบ๊ายบาย ครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ